สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้พามา ส่องตัวเลขแม่ตะเคียน ข้างบ้านลุงพลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็น แม่ตะเคียนที่อยู่ข้างบ้านลุงพลลุงพลกำลังเฮ็ด ที่ให้แม่ตะเคียนอยู่เนาะค่ะเนาะ มาส่องตัวเลขกันเลยค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเห็นตัวใดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะ
ด้านคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดค่ะโฆษกพรรคเพื่อไทย บอกว่าประเทศชาติประชาชนเสียโอกาสมามากแล้วอย่าพยายามยื้อเวลา การทำแบบนี้ประชาชนเห็นความไม่จริงใจของรัฐบาลที่ใช้วุฒิรัฐบาลวุฒิวุฒิสภายื้อเวลา
แต่ว่าเราก็ไปฟังตัวเลขจาก ปากลุงพลดีกว่าเนาะค่ะเนาะว่ามี เอฟ ซี จากต่างประเทศ เห็นค่ะพี่น้องค่ะเพื่อมีโชคนำเพิ่นเนาะค่ะ
เสียงดวงก็ ลองดูครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะครับ
เราไปนอนห้านะครับ
ก็ไม่ได้ถามอะไรแกเยอะแกก็พูดเรื่องตัวเลขแล้วแกก็วางสาย
ต้นตะเคียนนี่ลากขึ้นมาแล้ว
ก็เดี๋ยว ให้รถไถเขาดึงขึ้นมาไว้ที่ตรง ต้นกล้วยต้นกล้วยเปลือกบางประเทศอ่ะ มีกล้วยเปลือกบางประเทศอ่ะ กอหนึ่งอยู่อยากขึ้นมาตรงไหน
เอาชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับลุงพล
เมื่อเช้าครับเมื่อเช้ามืดมี เอฟ ซี จากต่างประเทศนะครับโทรมาบอกลุงพลเมื่อเช้าว่าเห็นตัวเลขที่ แม่ตะเคียนโสระพี ที่บ้านลุงพล เป็นเลขสามสามห้าครับสำหรับใครที่ชอบ
ชอบเสียง
ชอบเสี่ยงนะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ ลองดูครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะครับ
มีนาขายนามีบ้านขายนะ
เราไปนอนวัดครับ
เสียว เสียวเสียวลุงพลเล่นนะครับ เอาพอสมควรนะครับ
เช้านี้ขอ
ใคร
พอสมควรนะครับ
เสี่ยงนะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ ลองดูครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะครับ
มีนาขายนามีบ้านขายนะ
เราไปนอนห้านะครับ
ก็ไม่ได้ถามอะไรแกเยอะแกก็พูดเรื่องตัวเลขแล้วแกก็วางสาย
ต้นตะเคียนนี่ลากขึ้นมาแล้ว
ก็เดี๋ยว ให้รถไถเขาดึงขึ้นมาไว้ที่ตรง ต้นกล้วยต้นกล้วยเปลือกบางประเทศอ่ะ มีกล้วยเปลือกบางประเทศอ่ะ กอหนึ่งอยู่อยากขึ้นมาตรงไหน
เอาชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับลุงพล
เมื่อเช้าครับเมื่อเช้ามืดมี เอฟ ซี จากต่างประเทศนะครับโทรมาบอกลุงพลเมื่อเช้าว่าเห็นตัวเลขที่ แม่ตะเคียนโสระพี ที่บ้านลุงพล เป็นเลขสามสามห้าครับสำหรับใครที่ชอบ
ชอบเสียง
ชอบเสี่ยงนะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ ลองดูครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะครับ
มีนาขายนามีบ้านขายนะ
เราไปนอนวัดครับ
เสียว เสียวเสียวลุงพลเล่นนะครับ เอาพอสมควรนะครับ
เช้านี้ขอ
ใคร
พอสมควร
เสี่ยงนะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ ลองดูครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะนะครับ
มีนาขายนามีบ้านขายนะ
เราไปนอนห้านะครับ
ก็ไม่ได้ถามอะไรแกเยอะแกก็พูดเรื่องตัวเลขแล้วแกก็วางสาย
ต้นตะเคียนนี่ลากขึ้นมาแล้ว
ก็เดี๋ยว ให้รถไถเขาดึงขึ้นมาไว้ที่ตรงอ่าต้นกล้วยต้นกล้วยเปลือกบางประเทศอ่ะ มีกล้วยเปลือกบางประเทศอยู่ กอหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นมาตรงนั้น
เอาชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับลุงพล
เมื่อเช้าครับเมื่อเช้ามืดมี เอฟ ซี จากต่างประเทศนะครับโทรมาบอกลุงพลเมื่อเช้าว่าเห็นตัวเลขที่ แม่ตะเคียนโสระพี ที่บ้านลุงพล เป็นเลขสามสามห้าครับสำหรับใครที่ชอบ
ชอบเสียง
ชอบเสี่ยงนะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ ลองดูครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะนะครับ
มีนาขายนามีบ้านขายนะ
เราไปนอนวัดครับ
เสียว เสียว เสียวลุงพลเล่นนะครับ เอาพอสมควรนะครับเอาพอสมควรนะครับ
เช้านี้ขอใคร